ประวัติพระวชิรญาณวิสิทธิ์ วิ สุริยันโคสปัญโย วัดป่าวังน้ำเย็น พระวชิรญาณวิสิทธิ์ วิ หรือที่สาธุชนรู้จักกันดีในนาม พระอาจารย์สุริยันโคสปัญโย คือพระเถระหนุ่มผู้เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวมหาสารคามและภาคอีสาน ท่านเป็นผู้ก่อตั้งวัดป่าวังน้ำเย็น หรือวัดพุทธวนาราม ให้กลายเป็นพุทธสถานอันยิ่งใหญ่ และเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้สืบทอดพุทธาคม จากครูบาอาจารย์ชื่อดังหลายรูป พระอาจารย์สุริยันเกิดในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่จังหวัดมหาสารคาม ท่านได้เข้าสู่ร่มกสาวพัสตร์ตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี โดยบรรพชาเป็นสามเณรและได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ วัดสามัคคีธรรม จังหวัดกาฬสินธุ์ จากนั้นท่านได้มุ่งมั่นปฏิบัติธรรม และออกธุดงค์ไปตามป่าเขาในภาคอีสาน เพื่อแสวงหาความสงบวิเวก เส้นทางแห่งการศึกษาพุทธาคมของท่านนั้นโดดเด่นอย่างยิ่ง โดยท่านได้ฝากตัวเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่คำพันธ์ โคสปัญโย พระอริยสงฆ์แห่งจังหวัดนครพนม ซึ่งหลวงปู่คำพันธ์ได้เมตตาถ่ายทอดสรรพวิชาให้อย่างหมดสิ้น ทั้งหัวใจคาถาร้อยแปด การตั้งธาตุหนุนธาตุ พระคาถาปฐวีธาตุ และเคล็ดวิชากรรมฐาน นอกจากนี้ท่านยังได้เดินทางไปศึกษาเพิ่มเติมกับพระเกจิอาจารย์อีกหลายรูป เช่น หลวงปู่พรหม วัดเขื่อนอุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น และศึกษาวิชาธรรมตะกรุดจากหลวงปู่ศิลป์ คัมภีโร จังหวัดมหาสารคาม ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ญาติโยมผู้เลื่อมใสได้ร่วมกันถวายที่ดิน ณ บ้านวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคาม พระอาจารย์สุริยันจึงได้นำพาศรัทธาจากศิษยานุศิษย์ พัฒนาที่ดินผืนดังกล่าว จากที่รกร้างว่างเปล่า ให้กลายเป็นวัดป่าวังน้ำเย็น ที่มีความสวยงามและยิ่งใหญ่ตระการตา ดังเช่นในปัจจุบัน ด้วยคุณูปการที่ท่านได้สร้างไว้ต่อพระพุทธศาสนา ทำให้ท่านได้รับการยอมรับ และได้รับพระราชทานสมณศักดิ์อย่างต่อเนื่อง โดยในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้รับสมณศักดิ์ที่พระครูภาวนาชยานุสิทธิ์ และล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าพระราชทานสัญญาบัตร ตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ ในราชทินนามที่พระวชิรญาณวิสิทธิ์ ซึ่งนับเป็นเกียรติประวัติอันสูงยิ่ง